สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะไปลงดัน ส่วนตัว ออกซึ่งมันเข้ามาตั้งนานแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกมันจะเข้ามาร่วม เกือบจะเดือนหนึ่งแล้วนะแต่ผมเพิ่งมาทำเล่นนะครับ เพราะว่าคิดว่าตอนที่เขาทำของมันแพงแล้วก็ของมันแข่งกันขายมันก็ไม่น่าจะมีราคาอะไรมากนะผมก็เลยปล่อยมันแล้วก็ดันนี้ก็จะเข้าได้ทุกวันนะครับรีตอน ตี 4ทุกวันนะครับ มี quest เริ่มแรกลงครั้งแรกทุกตัวนะครับจะได้แหวนนะครับหลังจากจบนะแล้วดันก็ไม่ยากเกินไป สำหรับเลเวลระดับ100ขึ้นเนี่ยไม่ยากเกินไปสำหรับเลเวลที่ต่ำกว่า100นี่ผมไม่รู้นะ แล้วก็มันเข้าได้ตั้งแต่เลเวลไหนเดี๋ยวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ฟังคลิปเข้ามาแล้วก็งงนะครับตอนที่เขาบอกว่าดันนี้เปิดก็ไม่ได้ฟังรายละเอียดหรือฟังรายละเอียดแล้วก็ลืมนะ อยากรู้ก็ไปดูเอานะครับที่เขามีอยู่หน้าเว็บนะครับของตัว Facebook เกม RO Gravity นี้นะครับมีอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าจะ 2-3 ที่ที่แล้วนู่นนะ วิธีฆ่าไม่ยากวิธีฆ่าไม่ยากนะครับมีแต่บอสเท่านั้นที่อาจจะมีปัญหาเล็กน้อย ว่ามันจะมีต้นไม้ด้วยนะเมื่อถึงบอสแล้วมันจะมีต้นไม้บอสนี่ไม่เก่งครับอ่อนๆเลย นั่นในระดับ100ขึ้นไปเนี่ยอ่อนๆเลย นะครับเตรียมยาไว้ธรรมดามาก็พอแล้วช่วงนี้มีน่องไก่ยิ่งสบายเลย นะถ้ามีหมวกหมามาด้วยนะครับ หรือถ้าไม่มีหมวกหมาเนี่ยผมว่าเตรียมไว้สัก50ขวดก็เหลือเฟือนะครับบอสเนี่ยมันจะมี skill Thunder นะครับ Thunder แต่ว่ามันจะเบานะครับถ้าเราตีต้นไม้เวลาบอสเกิดเนี่ยมันจะมีต้นไม้เกิดด้วยนะครับใกล้ๆบอสเราก็ฆ่าบอส แล้วต้นไม้เกิดเราก็ตีต้นไม้ก่อนเพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะทำให้เลเวลของบอส up ขึ้นแล้วมันจะ heal บอสด้วยนะครับ แล้วก็จะทำให้ skill มันแรงขึ้นนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราตีต้นไม้ไปหมดเนี่ย เวลามันเกิดก็ตีเกิดก็ตีมันก็จะไม่มีบอสมันก็จะเลเวล0นะครับเลเวล0เนี่ยมันก็สายฟ้า Thunder มาทีก็โดนดอกแล้วประมาณไม่เกิน 40-50 สูงสุดก็ประมาณ80นะครับแต่ว่าถ้าเราปล่อยต้นไม้ไว้นะครับโอ้โหโดนดอกเป็นร้อยเป็นพันนะครับ ต้นไม้มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเวลาเราตีบอสเราก็ต้องฆ่าไปเรื่อยๆ โอเคครับตัวละครผมไม่มีอะไรมากนะครับมีธรรมดานะถือว่าเป็นของที่หาได้ทั่วไปนะครับ ความเร็วก็แค่18นะครับแล้วก็บอสมันจะมี skill ลดความเร็วด้วยนะอันนี้ต้องเตรียมมาสัก1อันต่อ1รอบเท่าที่ผมรู้บอสมันไม่ใช้เยอะนะครับมันใช้แค่รอบเดียวนะเท่าที่ลองดูมา3รอบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีคนขายนะเป็นอาหารเสริมเพิ่มความเร็วนะครับมันจะลด buff ที่บอสใส่มาเป็น debuff แล้วจะกลายเป็น buff ความเร็วสำหรับตัวนี้นะครับ ลูกอม โอเควิธีเข้าไม่ยากครับคุยกับตัวนี้นะครับครั้งแรกที่เข้าทุกคนจะได้แหวนหลังจากจบนะครับแต่ครั้งต่อไปเนี่ยเราต้องสุ่มเอาจากบอสนะครับ และแหวนมันสามารถ off ได้ด้วยนะครับ ครั้งแรกมันจะมีคุยนะ ก็ไม่รู้ว่าคุยข้อไหนบ้าง คุยไปตามมั่วๆนะฮะ แค่ฆ่า monster ใช่ไหม ผมคุยข้อล่างหมดเลย ผมกำลังคุยคุณอยู่ ได้อย่างนั้น ผจญภัยแบบนั้น ไป ลงทะเบียน ผมไม่รู้ว่าการคุยข้อทุกข้อมีผลอะไรหรือเปล่า ผมคิดว่ามันไม่มีผลนะไอ้ผมลงทะเบียนเรียบร้อยนะ คุยอีกรอบหนึ่งนะครับ คุยอีกรอบหนึ่ง จำเป็นต้องตั้งปาร์ตี้โอเคครับ ต้องตั้งปาร์ตี้ก่อน ปาร์ตี้ในที่นี้คือคนเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีพวก แต่ผมขอดูก่อนว่าปาร์ตี้ผมมันตั้งมันกดตัวอะไรตั้งปาร์ตี้วะ สร้างปาร์ตี้ โอเค สร้างปาร์ตี้เรียบร้อยแล้ว ไม่เคยได้สร้างปาร์ตี้สักเท่าไหร่ แล้วก็อยู่คนเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีพวก คุยใหม่นะครับ เราต้องเลือกอันแรกก่อนนะครับ สร้างทางเข้าก่อนนะครับ สร้างทางเข้าเสร็จค่อยเข้านะครับ คนเดียวลุยได้เลยครับ ไม่ยากครับ แต่รู้สึกว่าจะมีคนหลุดนะ ถ้าคนหลุดหรือว่าโดนฆ่าเนี่ย ก็ระยะเวลาที่เราเข้าได้คือครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือโดนฆ่าเนี่ยมันจะออกปาร์ตี้มันจะเข้าอีกไม่ได้นะ ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ monster ข้างในอ่อนครับ ไม่มีอะไรเก่งนะครับ โดยทั่วไป ตัวนี้มันจะคุยนะ ถ้ารอคนคุยเนี่ย จบแล้วมันจะหายไป มันก็จะมีบอสเกิดด้านล่างด้วย ถ้าเราไม่รอเราขึ้นไปฆ่ามอนได้เลยนะครับ แต่ผมขี้เกียจเดิน ผมรอมันหายไปแล้วรอมอนเกิด โอเค นี่คือมอนกระจุกนะ ที่ถ้า เราเดินขึ้นไปก่อนเราต้องย้อนมาฆ่าด้วย เพราะมันจะเกิดนะครับ โอเค อ๋อ มียุง รู้สึกชั้นแรกเนี่ย หลังจากฆ่า monster หมดแล้วเนี่ย ก็จะ เปิดประตูนะครับ สำหรับอาชีพที่เป็นสายบู๊ อ้าว เรียบร้อยปะ โอเค เข้าแล้วนะ ผ่านแล้วนะครับ ชั้นแรกไม่มีอะไรครับ แค่ฆ่ามอนนะครับ ฆ่ามอน มันจะมีอยู่3ชั้นแล้วก็ถึงบอสนะครับ มันเป็นเหมือนกับดันออกชั้น2นะครับ เส้นทางเดินนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ monster ก็ไม่เก่งครับ ธรรมดาธรรมดา แต่ไม่เก่งในที่นี้คือผมเอาเลเวล123มาลงนะ <laughs> มันก็เลยบอกไม่เก่งนะครับ แต่ถ้าคนแบบเอาเลเวลอ่อนๆมาลงนี่ก็เป็นเรื่องนะ ส่วนเลเวลต่ำสุดที่มันลงได้นี่เท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ เครื่องไม่แรงนะครับกระตุกกระตุกแฮะ นะแค่นี้กระตุกกระตุกเลย บอสเผื่อผมโดนบอสอัดตายผมมีใบชุบมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีใบชุบมีนี่เหรอ มีคากิ ไม่ใช่คากิมันเรียกอะไรทาโกยากิ แต่ก็ไม่น่าตายนะจะ มั้ง เวลามีครึ่งชั่วโมงนะครับมันต้องรีบร้อนนะครับ ลงไปฆ่าบอสจริงบอสมันก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเลือดมันเยอะเลือดมันเยอะ ถ้าเป็นสาย แอดเนี่ยก็มียาพิษมาด้วยก็จะเร็วขึ้นนะครับยาพิษ ถ้าไม่มีก็ไปเรื่อยๆครับมันไม่มีอะไรโหดนะบอสแค่เราต้องระวังในการฆ่านะครับก็ต้องตีต้นไม้นะครับเกิด ที่เหลือก็อ่อนๆนะครับ มันจะทำให้ skill ของบอสอ่อน นะครับไม่ได้โหดร้ายรุนแรง นี่ผมไม่แน่ใจว่าต้องฆ่าให้หมดหรือเปล่านะผมคิดว่าต้องฆ่าให้หมดนะไม่เคยเดินไปดูสักทีว่าถ้าเราฆ่าไม่หมดแล้ว มันจะเปิดประตูไหม เอา นี่น่าจะเปิดแล้วนะ น่าจะ ถ้ามีตัวแดงขึ้นมันตายล้ม โอเคผมเดินมาผิดทางบ้า ภาพกระตุกกระตุกนะครับเครื่องไม่แรงนะครับ ประตูเปิดไปได้เลยนะไม่จำเป็นต้องรอนะครับหรือว่าต้องฆ่ามอนทั้งหมดนะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะ เป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเราฆ่าหมดก็จะบอสก็จะเกิดเลย อย่าลืมนะครับเพียงรอบแรกเท่านั้นที่เราลงนะครับมันจะ ได้แหวนชัวร์ๆนะครับ แต่ว่าในรอบต่อไปเนี่ยเราก็จะได้แหวนนะครับแต่ว่าเราจะต้องสุ่มจากบอสนะครับแล้วบอสก็มีโอกาส drop พวกขวานยักษ์ขวานใหญ่อะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วก็มีการ์ดบอสด้วยนะครับแต่ว่าเป็นบอสแบบ mini boss นะไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรการ์ดบอสปลอมนะบอสปลอม โอกาส drop ก็คงยากนะครับแต่ว่าเป็นการ์ดบอสปลอมนะครับ ซึ่ง มันคล้ายๆกับการ์ดบอสอะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยสนใจเรื่องการ์ดบอสมันเกิน ความรอบรู้ของผม แล้วก็เกินความสามารถที่จะไฟฟ้าก็เลยไม่สนใจมันนี่นะครับเปิดแล้ว พยายามดูต้นไม้นะนี่นะครับถ้ามันเกิดมาเราก็ไปฆ่ามันก่อน นะครับจะเห็นว่า ไม่โหดเนี่ยเมื่อเจอลดความเร็วให้กด ลูกอมที่เราเตรียมมานะครับ แล้วก็ต้นไม้พยายามอย่าปล่อยไว้นะครับ มันจะทำให้ skill ของบอสโหดขึ้นนะครับโหดขึ้น พยายามเข้ามาฆ่ามันก่อน แล้วถ้าเราไม่มียาแก้ AGI มันทำให้เราลดความเร็วนะครับ แล้วก็ ต้นไม้นี่มันจะฮิวบอสนะครับ เห็นไหมว่าความแรงเพิ่มขึ้นเป็น100นะครับ เมื่อกี้มีต้นไม้อยู่3ต้น ด้านกลางจอเนี่ยมันจะมีเลเวลบอสอยู่นะ เวลาต้นไม้เกิดเนี่ยบอสมันจะ up level นะครับ เราต้องฆ่านะครับ เลเวลบอสมันจะลดลง เมื่อเลเวลลดลงเนี่ยความแรงของ skill ก็ลดลงนะครับ อย่าปล่อยเอาไว้นะครับ ไม่งั้นเราต้องมานั่งกังวลเกี่ยวกับ skill นะครับ เครื่องมันค้างๆ อาชีพอื่นมาเล่นยังไงผมไม่แน่ใจนะ อาชีพพวกเวทเนี่ย บอสจะไม่มีเลือดโชว์ให้ดูนะครับ แต่ว่ามันไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเราตีมอนตีต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ skill เนี่ยมันจะไม่น่ากลัว แต่ถ้าเราแบบไปเสี่ยงปล่อยเอาไว้เนี่ยโอ้โห บอส เราจะโดน skill สายฟ้าอัดดอกละครึ่งพันนะ800 900 700 800เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตาม เลเวลของเขาของบอสนะครับ สังเกตกลางจอด้านบนนะครับ มันจะมีข้อความของบอสอยู่นะครับ ที่เหลือไม่มีอะไรครับ ไม่ยากครับ ยิ่งในช่วงนี้ก็มี น้องไก่มาด้วยยิ่งสบายครับ แล้วก็ skill debuff ที่ลดความเร็วเนี่ยรู้สึกเขาจะใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้แค่ครั้งเดียวหรือว่าไอ้เจ้าตัวลูกอมของเราเนี่ยมันเป็น item ที่ สร้าง buff ความเร็วให้เรานะครับ เลยทำให้ มันสกัดกั้น debuff ของบอสนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออันไหน เพราะว่าลูกอมนั้นมันเป็นของแคทนะครับ ของแคท คนเขาซื้อมาแล้วเขาก็เอามาขายกันนะครับ เลยอาจจะมีความสามารถพิเศษที่ยังคงเอาไว้ จะไม่สามารถหายไปถ้าตายหรืออะไรพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นมันจะคงเอาไว้ เพราะฉะนั้นเวลาบอสใช้ buff ที่มันเป็นผลลบ มันก็เลยพ่ายแพ้ เรียกว่าพ่ายแพ้เงินทู นี่ถ้าเครื่องไม่ค้างมันก็มีระยะนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ดูกระตุกกระตุกหน่วงๆเป็นเรื่องปกติสำหรับผม ถ้าไม่ถ่ายแอปก็ไม่มีปัญหานะ ไก่ ผมมีปัญญาที่จะซื้อยาแอดนะครับ แต่ขี้เกียจนะ ผมคิดว่ามันไม่จำเป็น เพิ่มอีก เพราะว่ายาแอด1นาทีมัน ประมาณ 7,000 ขวดหนึ่งนะครับ ขวดหนึ่งมันใช้ได้1นาที ถ้าใช้ยาแอดจะเร็วกว่านี้เยอะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง ยังไม่ตาย นี่ธรรมดานี่ไม่แน่ใจแล้วว่าไว้50ขวดจะพอไหม อันนี้น่องไก่ใช้ไปแล้ว13น่อง ผมพกมาแค่20น่อง ธรรมชาติปกป้องข้า ผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์นะครับ เลยไม่รู้ว่าบอสมันใช้ skill อะไรมัน รู้สึกมันจะมี skill โล่หรือป้องกันอะไรด้วยเนี่ยเพราะอัดมิดในช่วงหนึ่งบ่อยมาก รอบแรกเนี่ยบอสมันจะไม่แทบไม่ drop อะไรนะ หรือ drop เนี่ย drop ก็ drop แค่ตราหมูนะครับ แล้วก็คุยกับตัวนี้นะครับ ถ้าในรอบต่อไปที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่บอสก็จะ drop เป็น item ทั่วไปนะครับ มีโอกาสได้ แหวนด้วยนะครับได้ แต่ในรอบแรกเนี่ยคุยปุ๊บจะได้แหวนเลยนะครับ จะเป็นแหวนข้างขวานะ ถ้าผมจำไม่ผิดเอาออกเลยเหรอ จะเป็นแหวนข้างขวานะ เมื่อออกมาแล้วทำลายดันได้เลยนะครับ ข้างขวา แล้วก็รอวันใหม่นะครับ วันใหม่นี่ก็จะ รีตีสี่นะครับ ลงได้ทุกวันใน ID ลงได้ทุกตัวถ้ามีความสามารถถึง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่มีเงินแล้วผมจะเอาแหวนแล้วเอาของออก เพราะว่าเมื่อกี้นี่เป็นตัวที่ผมไม่ได้เล่นนะ โอเค เดี๋ยว โอเค เมื่อเราได้แหวนมาแล้วเนี่ยถือว่าดีนะครับ แล้วก็จะมีสามารถที่จะออฟได้ด้วยนะครับ แหวนเนี่ยดีที่ว่ามันใส่ได้ที่เลเวล10นะครับ แล้วก็ทุกอาชีพนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือด max 20 นะครับ DEX 1นะครับ ที่เหลือไม่มีอะไรนะ แต่มันสามารถออฟได้นะครับ โดยสามารถออฟได้2รู เป็นแหวนที่ไม่มีรูนะครับ แต่เราสามารถออฟได้2ช่อง โดยช่องแรกเนี่ยจะเป็น status นะครับ ช่องที่2เนี่ยก็จะเป็นพวก fighter spirit พวก critical นะ พวกอัดไกลเวทไกลนะครับ แต่ว่าไอเรื่องของว่ามันจะอยู่ถึงระดับไหนผมไม่รู้นะ รู้สึกว่าในช่อง2ถ้าเป็นพวกอย่างเงี้ย sharp เนี่ยใช่ไหมที่เป็น critical เนี่ยมีถึงเวล2มีโอกาสได้นะครับ ถ้าเป็น fighter spirit รู้สึกจะมีถึงเวล5นะครับ ผมเคยฟังช่องของคุณไอซ์กัมมันเวนะ ไม่ใช่หรือเปล่านะครับ วิธีออฟนะครับ เราต้องมีฟันออกนะครับ เมื่อก่อนแรกๆเห็นขาย 5,000 ถึง 10,000 นะครับ แต่ละช่องเนี่ยใช้ฟันออก 20 ชิ้น แล้วก็เงิน 100,000 นะครับ เพื่อออฟนะครับ ผมจะออฟก็ต้องใช้โอเค40 ชิ้นนะครับ แล้วก็เมื่อออฟนี่เราต้องใส่ไว้ในตัวนะครับ อ้าว มาแล้วเหรอ มันอยู่ในตัว ไหน เอาเดี๋ยวต้องใส่ของในตัวด้วย อันนี้มีออฟแล้ว เราสามารถรีออฟได้เหมือนกันนะครับ ใช้ 20 ชิ้น แล้วก็เงิน 100,000 นะครับ แต่ว่ามีโอกาส 30% ที่แหวนจะแตกนะครับ ผมก็ลองไปแล้ว แตกไปแล้ว1วง ครั้งแรกที่ลองก็แตกเลย สุดยอดนะ คุยกับตัวนี้นะครับ ใส่แหวนมาด้วยนะครับ ใส่แหวนด้วยนะครับ เลือก อันที่2นะครับ แล้วก็เลือกข้างที่เราใส่นะครับ มันจะมีบอกอยู่นะ ผมไม่เคยได้ข้างซ้ายนะ ได้แต่ข้างขวาที่เป็น R เนี่ย ข้างซ้ายรู้สึกจะเป็น L นะครับ แล้วก็มันจะมีกายภาพเวทมนต์นะครับ แล้วก็ระยะไกล ผมก็เอาเป็นกายภาพแล้วกัน เพราะว่าอันนี้เป็นขีดแล้ว แล้วก็เป็นข้างเดียวกันด้วย กายภาพนี้ก็จะมีสเต็งกับวิทมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ตกลงนะครับ 100,000 นะครับ รอบที่2จะไปดูที่2นะ ก็จะมีโอกาสได้เป็นพวก Fighter Spirit สูงสุดก็เวล5 แล้วก็จะมีโอกาสได้Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แต่ว่าสูงสุดมันเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ นี่ครับได้ Attack เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คิดว่าไม่สูงนะ sharp โอเค 2% 2% นี่ถือว่าดีไหม ถ้าให้เทียบกับในเวลแรกๆเนี่ยไม่ดีครับ ได้เป็น sharp ดีกว่านะครับ เพราะคนที่เขาชอบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะเป็นพวกที่มันแรงแล้วอะแต่ว่าคนที่มันแรงแล้วเขาไม่น่าจะใส่เซตนี้ เซตนี้น่าจะเหมาะฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่เหมาะ คราวนี้ผมจะลองระเบิดให้ดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารีแล้วมันจะระเบิดไหม เพราะฉะนั้น ผมเคยระเบิดไปแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งมันทำให้ผมหัวใจสั่น หัวใจสั่น ผมก็จะ ต้องใส่เหมือนกันนะครับ โอเค reset อันที่3นะครับ ขวางขวานะครับ บึม โอเค ได้แหวนคืน มีตังค์มา โอเค เหลือ 800,000 พอ ซื้อต่อครับ ซื้อต่อ 60ผมจะ ออฟต่อ ออฟต่อ อัตต่อ ขอเป็น ผมไม่อยากได้แล้ว มันได้บ่อยมากเลย ขอเป็นระยะไกลแล้วกันนะครับ ระยะไกล ผมก็อยากรู้ว่านอกจากชาร์ปแล้วระยะไกลมันมีอะไรป่ะ มีแบบตีระยะไกลอะไรเงี้ยนะ ตรงๆอะไรเงี้ยนะครับ ดำเนินกัน ปิ้ง เวล1 sharp เวล1อ่ะ นี่คือ basic เลยนะที่ผมลองมา3รอบแล้วนะ ส่วนอันหน้านี่โอ้นี่เป็น lucky นะครับ lucky ก็ดี เด็กก็ดีนะครับ แต่ว่าคนอาจจะชอบ lucky มากกว่านะ แต่ผมก็ไม่รู้นะ ถ้ามันตรงสายก็ควรจะเป็น lucky นะครับ แต่ว่าอันนี้มีสูงสุดถึงเท่าไหร่ที่ผมไม่แน่ใจนะ แต่เท่าที่ดูมันก็ไม่น่าจะเกิน2เกิน3นะครับ เพราะว่า sharp นี่ก็แค่เวล2 fighter spirit ก็เวล5 เพราะฉะนั้นไอ้แต้มข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะอาจจะไม่เยอะ อันนี้เป็น AGI 1นะครับ sharp 1 AGI 1เดี๋ยวก่อน เงินพอไหม ผมกลัวผมจะระเบิดอันนี้ ผมจะเปลี่ยน ผมไม่ชอบ AGI คือเอาเล่นๆนะ ไม่ทำอะไรนะครับ มีเงินนะ แต่ขอระเบิดก่อน 2 lucky 1 AGI มา จัดมา60ไอ้เรื่องนั้นไม่ยากครับ ไม่ยาก มัน mark นานแล้ว ผมก็ไม่ทำมัน reset โอ้โห มันบอกว่าอย่าเพิ่ง reset รอก่อน โอเค เชื่อมัน ดำเนินการ ระเบิดครับ จบชีวิต ชีวิตฉัน โอเคครับ ระเบิดง่ายมากนะ 30% มันระเบิดบ่อยเหลือเกิน นี่ผม reset 3รอบ มันระเบิดไป2รอบอะ อะไรของมึงเนี่ย ชักโมโห ขอ reset อันนี้เพื่อทดสอบดูความซวยของตัวเอง อ๋อ ใส่ก่อน คือมันขายได้นะ ถ้าเป็น basic อันนี้ก็ขายได้ประมาณ 2 ล้าน ไม่เกินนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เครียดอะไรกับผมมาก ของฟรี 2 ล้าน โอเค อันนี้ได้คืนนะครับ ได้คืน โอเค ได้คืนมา โอ้ ของก็พอ เงินก็พอ โอเค รอบสุดท้ายครับ ไม่ว่ามันจะได้ดีไม่ดีผมก็คงพอแหละ เพราะว่าหมดเงินแล้ว ขวา ระยะไกล เอาใส่ก่อน ลืมใส่ ขวา ระยะไกล อยากดูเหมือนกันว่ามันมีนอกจาก sharp มันมีอะไรไหม เวล1เหมือนเดิมนะครับ <laughs> lucky ลดลงไปนะครับ เหลือ1 <laughs> ชีวิต โอเคครับ พอแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครอยากลองมาลองดูนะครับ เพราะว่าแหวนเนี่ย ถ้ามันได้พวกนี้ธรรมดาก็ขายได้ประมาณล้านนะครับ ที่ผมเขาเห็นเขาขายอยู่นะ เดี๋ยวไป survey ให้ดูนะครับ แต่ของข้างขวามันชื่ออะไรผมไม่รู้ ไอ้ข้างซ้ายมันชื่ออะไรผมไม่รู้นะ ผมเห็นแต่ข้างขวานะ survey กัน มันชื่อว่าลิง ING off ใช่ไหม ชิมิ ลิง off โอเค มีแต่ขวานะ ซ้ายไม่มีนะครับ หรือว่าคนละชื่อกัน นะครับ ผมเห็นแต่ขวา ไม่เห็นซ้าย ประมาณล้านนะครับ โดยทั่วไปประมาณเนี้ย ไม่เกินเนี้ย อันนี้ไม่น่าจะขายได้ล้านนะ มันไม่คุ้มนะ ผมว่ามันมี Fighter Spirit กับ Sharp นะครับ อันนี้ Critical Damage อ๋อ อันนี้ Magic 2 แล้วก็ลดเลทลดเวท เวล3 อันนี้ดีไม่ดีเนี่ย เวล3เลยเหรอ ถ้า Sharp นี่สุดจะมีแค่1กับ2นะ ที่เห็นเขาฟังเข้ามานะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ